คุณผู้ชมนี่เครื่องบินนกแอร์นะครับคุณผู้ชมดู ตรงสนามบินเชียงใหม่ในเวลานี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา สนามบินนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับก็ต้องเปิดไฟสัญญาณ นำทางเครื่องบินอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงรันเวย์ คุณผู้ชมดูเครื่องบิน ตอนนี้ก็แทบจะหายไป เลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับ สนามบินตามรันเวย์นี่ก็เปิดไฟ เพื่อเป็นนำร่องนะครับเนี่ยมองไม่เห็นเครื่องบินเลยนะครับ แป๊บเดียวภายในเสี้ยววินาที ส่วนด้านโน้นนะครับที่เห็นไกลๆอยู่ด้านโน้นคือตรงท่าอากาศยานนะครับ มีเครื่องบินจอดหลายลำนะครับแต่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ตรงบริเวณพื้นที่นะครับสนามบินเชียงใหม่หรือท่าอากาศยานเชียงใหม่ในเวลานี้ครับ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกา นิดๆนะครับ มองไม่เห็นเครื่องบินเลยนะครับ